I was busy thinking.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาที่ CapCut เวอร์ชัน PC แล้วก็เวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับ CapCut เนี่ยมีมือถือนะครับ แล้วก็มีคอมนะครับ คอมเนี่ย เขาเปิดเป็น เวอร์ชันจีนมาก่อนนะครับ แล้วก็เปิดเป็นเวอร์ชันอังกฤษล่าสุดนะครับ ตอนนี้จะมาสอนเป็นเวอร์ชันอังกฤษ แล้วก็เป็นคอมพิวเตอร์เป็น PC นะครับอ่ะวันนี้มาในเรื่องของ chroma key chroma key ก็คือ ฉากเขียวนะครับ ตัดพื้นหลังสีเขียวนั่นแหละครับทำยังไงเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้ทำสอนของจีนไปแล้ว ทีนี้เดี๋ยวมาสอนของ ภาษาอังกฤษบ้าง เพราะว่าบางคนหาไม่เจอนะครับ โอเค มาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ เราเปิดโปรเจกต์มาเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นใครยังไม่รู้ว่ามันโหลดยังไงนะครับ ก็ www.capcut.com นะครับ capcut.com นะครับ พิมพ์ไปมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ วิธีเข้า วิธีใช้งานมี 2 แบบก็คือ อันนี้คือ เข้าผ่านเบราว์เซอร์นะครับ กดไปแล้วก็เข้าผ่านเบราว์เซอร์ได้เลยนะครับ แต่ว่า ข้อสังเกตคือโคตรช้าเลยครับ เวลามันตัดต่อมันช้ามันแล้วแต่เน็ตด้วยนะครับ ผมว่านะครับ แล้วก็ แบบดาวน์โหลดลงเครื่องแล้วก็กด install นะครับ มันก็จะมาอยู่ในเครื่องนะครับ ใช้ได้ทั้ง Mac แล้วก็ PC นะครับ เครื่อง Mac ก็ได้นะ ถ้าเราเปิดหน้านี้เป็น Mac อ่ะ ตรงนี้ก็จะกดดาวน์โหลดไปที่ Mac ได้เลยนะครับ แม่งสุดยอดนะครับ เปิดมาแล้วก็ มันก็จะเปิดมาหน้าแรกเนาะ หน้านี้ มาหน้านี้นะครับ ทีนี้ แล้วก็เปิดรูปมาเลยนะเปิดคลิปวิดีโอหรือว่ารูปมาก็ได้นะครับ ก็คือผมจะเอาเป็นวิดีโอแล้วกันนะครับ ก็คือจะมี 2 อันนะ อันแรกคือวิดีโอที่เป็นฉากหลังเขียวนะครับ กับอันที่ 2 ไม่ว่าจะเป็นภาพหรือว่าเป็นวิดีโอก็ได้ที่เราจะมาใส่ แทนสีเขียวนะครับ โอเค get เนาะนี่ เดี๋ยวผมลองเปิดไอตัวฉากเขียวมาให้ดูนะครับ กดบวกเลยตรงนี้มันเด้งมาตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ผมก็ถ่ายแบบนี้นะครับ ผมทำเป็นการ์ตูนแล้วก็ ข้างหลังเป็นฉากเขียวนะครับ เดี๋ยวขอปิดเสียงก่อน ปิดเสียงก็ audio ตรงนี้นะครับ แล้วก็ volume เลยปิดเลย ตรงนี้ก็จะเสียงตัวนี้ก็จะไม่มีแล้วนะครับ ทีนี้ เพื่อนๆก็ไปเปิดอีกคลิปหนึ่งมาเลยนะครับ ผมจะเปิดอันนี้ ปุ๊บ แต่ว่า ข้อดีของ PC คือมันสามารถดึงขึ้นดึงลงได้เลยไงเนี่ย เราดึงไอตัวคลิปเป็นพื้นหลังไว้ข้างล่างแล้วกันนะ ปุ๊บจริงๆมันต้องดึงไอตัวนี้ขึ้นมา เห็นไหม ได้แหละนะครับ ทีนี้ก็ หดหน่อยหดหน่อย เห็นไหมทีนี้ยังไม่เกิดอะไรขึ้นเนาะเพื่อนๆต้องไปที่ ติ๊กไปที่ อันบนก่อนนะครับที่ฉากหลังเขียวนะครับ แล้วก็ไปที่วิดีโอข้างบนนี้เห็นไหมวิดีโอกดจึ๊ก ทีนี้มันจะอยู่อันที่2ครับมันเขียนว่า cut out เพื่อนๆลองดูเห็นว่า cut out กดปุ๊บ แล้วก็จะมีคำว่า chroma key อันนี้คือสีเขียวนะครับกดเข้าไปจึ๊ก ทีนี้ก็ เลือก ตรงนี้ครับ จิ้มครับ เนี่ยเลือกดูสีมาก่อนนะดูสีจึ๊กแล้วก็จิ้มตรงเขียวปุ๊บ ทีนี้ก็จะขึ้นสีเขียวตรงนี้ว่าเราดูสีเขียวนะครับแล้วก็ปรับเลยครับ เห็นไหม ปรับ smooth ได้เลยครับเอาที่มันพอดีพอดี เห็นไหม ปรับเงาไหมอยากปรับก็ปรับนะครับไม่ปรับก็ได้เห็นไหมครับได้แล้ว ลอง play ดู เดี๋ยวขอปิดเสียงอันล่างด้วย ไปที่ audio แล้วก็ปิดปุ๊บ ลอง play ดู เห็นป่ะ นี่ฟิเซอร์ ทีนี้ขอขยับคลิปผมมาก่อน เห็นไหม เพื่อก็ขยับมานะครับขยับมา จะ crop จะอะไรก็ตามสบายเลยครับ เนี่ย ตามสบายเลยครับอยากจะตัดตรงไหนไว้ตรงไหนวางตรงไหนก็ตามสบายเลยครับ สมมติเอาไว้ตรงนี้เป็น react ก็เพปุ๊บ นี่แล้วเราก็เล่าเรื่องแล้วก็พากเสียงไปจุ๊บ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 เห็นไหม พื้นหลังก็จะเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็จะสามารถซ้อนได้นะครับทีนี้อยากใส่เอฟเฟกต์ อะไรก็แล้วแต่นะครับก็ตามสบาย นะจ๊ะนะจ๊ะนะครับโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกดติดตามด้วยนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวฝากโฆษณานิดนึงนะครับ เดี๋ยวแจ้งโปรโมชั่นของ iPhone นะครับ iPhone 14 Pro มาแล้วนะมีของแล้วนะครับหลังจากที่ของขาดอยู่พักหนึ่งนะครับตอนนี้ของมาแล้วนะครับถ้าเข้าไปที่เว็บของ Studio 7 เนี่ยเขาจะบอกว่า โปรยิ่งกว่าโปรสั่งซื้อได้แล้วพร้อมส่งทันทีนะส่งทันทีนะ เริ่มต้นเพียง 1,745 บาทต่อเดือนนะครับผ่อน 0% นาน 24 เดือนนะครับตั้งแต่ 11 ตุลาถึงสิ้นเดือนนี้ครับ 31 ตุลานะครับเพื่อนๆไปตามกันได้เลยเดี๋ยวผมลองกด รายละเอียดให้ดูนะครับพอกดมานี่ก็จะมีให้เลือกสีเลยนะครับเลือกแบบนะครับ เพื่อนสามารถเลือกได้เลยเนาะนี่ช้อปปิ้งออนไลน์ได้เลยนะครับ แค่นั้นแหละครับของเขามีนะครับแล้วก็ เขาจะมีบัตรเครดิตที่ร่วมรายการผมเปิดมาแล้วของ Studio 7 มีอะไรบ้างนะครับของโปรเดือนตุลานะครับ มีเยอะเลยอ่ะขอซูมนิดนึงนะ มีเยอะเลยครับมีเยอะเลยนะครับโอ้ เอาบัตรที่ผมมีแล้วกันเนาะเอาบัตรที่ผมมีโปร Apple เนาะ บัตรที่ผมมีใน Affiliate ก็จะเป็นกรุงศรีนะครับมีกรุงศรี 0% 10 เดือนนะครับ ไปสมัครได้เลยนะเดี๋ยวแปะลิงก์ให้แล้วก็มี อะไรอีกมี TTB มี TTB มีครับ TTB ผมมีนะครับ TTB มีนะครับเฮ้ยมี Fast ด้วยนะครับ Fast เนี่ยได้ถึง36เดือนเลยหรือเปล่าโอ้โห36เดือนเลยเหรอโคตรโหดนะครับ KTC มีครับมีแล้วก็ UOB ก็มีนะครับ UOB ก็มี ประมาณนี้นะครับ แล้วก็โปรของ Banana ก็จะคล้ายๆกันนะครับ Banana เนี่ยมีพวกคอมด้วยนะครับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถเข้ามาเก็บคูปองได้เดี๋ยวแปะลิงก์ให้หมดเลยนะครับด้านล่างที่ description แล้วก็คำอธิบายนะครับเนี่ย มีโปรของเขาแล้วก็ โปร iPhone ก็มีนะครับโปร iPhone นะครับ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับเดี๋ยวกดตรงนี้โปร iPhone เขานะครับนี่ เหมือนกันครับโปรยิ่งกว่าโปรนะครับ มีเครื่องพร้อมส่งทันทีนะครับถึงสิ้นเดือนเหมือนกันโปร เริ่มต้น 1,700 เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปเดี๋ยวลองกดให้ดู มีให้เลือกไหมมีให้เลือกนะครับมีตัวโปรนะครับ ทีนี้ก็ลองไล่ดูครับมีอยากได้ตัวไหนลองเลือกดูนะครับมีไม่มีก็ลองหาดูนะจ๊ะ โอเคส่วนบัตรเครดิตที่ร่วมรายการที่ผมเปิดมานะครับ นี่บานาน่านะครับ เอาที่ผมมี Affiliate ก็จะมีกรุงศรีเหมือนกัน TTB เหมือนกันโอ้เหมือนกันเลยครับ KTC มีนะครับ UOB มีนะครับ เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยวิธีเข้าก็ เข้าไปที่คลิปผมนะครับอันไหนก็ได้นะครับอันนี้ก็ได้ใต้คลิปเดี๋ยวผมแปะให้นะครับเพื่อนๆก็เลื่อนลงมานะครับ ก็จะมีลิงก์นะครับ Affiliate ที่ผมไปแจมกับเขานะครับเพื่อนๆคลิกลิงก์ผมก็ได้ค่าคอมเนาะ ก็คือจะมีตั้งแต่เก็บคูปอง Shopee Lazada นะครับบ้านอสังหาสินเชื่อบัตรเครดิตอยู่ตรงนี้ครับแดงๆตรงนี้ นะครับอุปกรณ์กีฬาช้อปปิ้งออนไลน์ประกันรถยนต์แล้วก็หมวดอื่นๆนะครับถ้าเป็นบัตรเครดิตก็จะมีนี่กรุงศรีที่ผมบอกเมื่อกี้กรุงศรีนะครับ แล้วก็จะมีอะไรอีก เมื่อกี้มี KTC นะครับแล้วก็จะมีTTB TTB มี2ใบเลยที่นำเสนอนะครับ แล้วก็จะมีUOB ด้วยเนาะเมื่อกี้ UOB โอเคเดี๋ยวมาไล่ดูนะครับตั้งแต่ กรุงศรีครับกรุงศรีสมัครตอนนี้ได้กระเป๋ามูลค่า 5,900 เกือบ 6,000 นะครับ เพื่อนๆก็สามารถอ่านข้อมูลได้เลยนะครับ ส่วนกระเป๋าเนี่ยเหมือนจะต้องใช้ก่อนนะ รูดใช้ก่อนนะครับ 5,000 ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะแล้วก็ได้กระเป๋ากรอกข้อมูลได้เลยนะเพื่อนๆนะแล้วก็ ใส่เลขตรงนี้ไปแล้วก็กดสมัครนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับก็ปรึกษากันนะครับว่า ไลฟ์สไตล์เราเป็นแบบไหนบัตรแบบไหนเหมาะแนะนำหน่อยนะครับแล้วก็คุยกันว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับอีกอันนึงนะครับ KTC เนี่ยเพื่อนๆก็ สมัครได้เลยข้อมูลเขามีให้อ่านน้อยนะครับ น้อยกว่าชาวบ้านแต่ก็มีค่อนข้างละเอียดนะครับ เพราะว่า บัตรเครดิตของ KTC เนี่ยมีเยอะมากนะครับ เราก็แค่กรอกข้อมูลไปนะครับ แล้วก็กดส่งข้อมูลไปเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมา แล้วก็มาเลือกบัตรกันนะครับ ว่าอยากได้สไตล์ไหนเดี๋ยวเขาแนะนำให้นะครับ ผ่อนสินค้านะครับ เอาไปช้อปปิ้งออนไลน์หรือว่าบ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 าผ่อนอะไร รถหรือว่าประกันอะไรก็บอกเข้าไปเดี๋ยวเขาจัดให้นะครับ แล้วก็ขอข้ามไปที่ นี่ครับ TTB ก็จะมีโซฟาสนะครับโซฟาสคือดีตรงที่ว่า 10 บาทได้ 1 คะแนนแล้วมันคะแนนขึ้นเร็วนะครับ แล้วก็ผ่อน 0% 3 เดือนกับบัตรได้เองนะครับ ถ้าร้านไม่ร่วมรายการแล้วก็ผ่อนเอง 3 เดือนนะครับ อ่านข้อมูลได้เลยนะแล้วก็กรอกข้อมูลนะครับ ส่งเรื่องไปแล้วก็มีคำถามอะไรก็ถามนะครับ ถ้าขี้เกียจอ่านตรงนี้ถามทีเดียวเลยก็ได้ครับ เจ้าหน้าที่เขาพร้อมตอบอยู่แล้วเขาตอบทุกวันอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีอีกใบหนึ่งนะครับที่เป็นของ แฟดนะครับ TTB Flash เนี่ยเป็นบัตรกดเงินสดนะครับ ที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ได้ 36 เดือนนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็คือปกติเขาจะ ไม่ได้ถึง 36 เดือนนะครับ แบบ 0% นะ นอกจากเขาไปร่วมรายการ เพราะว่าปกติเนี่ยไอ้บัตรแบบเนี้ยมันจะ มีดอกนะครับ มีดอกเบี้ยประมาณ เดี๋ยวผมหาเลขก่อนนะ จะอยู่ที่ประมาณ 0.004 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เนี่ย 0.42 นะครับ ถ้าเราผ่อนนานเนี่ย มันก็จะกินดอกไปเรื่อยๆ มันไม่คุ้ม แต่ถ้าบัตรเขาไปทำโปรแบบ 0% มา มันก็สบายเลยครับ โคตรสบายนะครับเนี่ยอันนี้ข้อมูลอ่านเลยเพื่อนๆ แล้วก็กรอกข้อมูลแล้วก็ถามอีกทีก็ได้ ถามเจ้าหน้าที่เพื่อความชัวร์นะครับ ชัวร์กว่าผมแน่นอนนะครับ ผมบอกได้แต่คร่าวๆนะครับ ต่อไปอีกบัตรหนึ่งก็จะเป็น UOB สามารถเพื่อนๆสามารถกดลิงก์ที่ผมแปะให้ก็กรอกข้อมูลได้เลยนะครับ อยากได้บัตรแบบไหนก็เลือกเอาเลยนะครับ มีหลายอันนะครับ ผมชอบ YOLO นะ YOLO มันจะเกี่ยวกับพวกออนไลน์จะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็มีพวก Lady ก็มีนะ เกี่ยวกับผู้หญิงนะครับ สามารถหาอ่านตรงนี้ได้ข้อมูลของบัตรนะครับ แล้วก็ข้อมูลอื่นๆนะครับ ถ้าสนใจก็กรอกข้อมูลแล้วก็ ส่งเรื่องครับ กดตกลงไปเจ้าหน้าที่มาก็ถามเลยครับ ถามเดี๋ยวเขาแนะนำให้นะครับ โอเค ประมาณนี้จะฝากกันด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จบๆ